หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิช ปัญหิรัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ
ในการที่จะใช้เมลาโทนินหรือใช้ CBD ซึ่งเป็นสารสกัดที่ไม่ใช่กัญชานะ ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดคานาบิไดออลนะฮะอยู่ในพืชในสมุนไพรที่คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่กัญชา ถามว่าเราจะใช้เมลาโทนินหรือเราจะใช้ CBD เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัญหาของเขาคืออะไร เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาของการที่หลับยากเป็นจากว่าเมลาโทนินมันลดลงนะฮะเราก็แก้ด้วยเมลาโทนิน แต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องหลับยากจากสาเหตุที่ไม่ใช่เมลาโทนินอย่างอื่น แล้วคุณภาพการนอนไม่ดีด้วยเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้เมลาโทนินแล้วไม่ค่อย work เนี่ย หันกลับมาใช้ CBD ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะช่วยได้ดีนะ จากประสบการณ์ที่เคยแนะนำให้คนไข้ลองใช้ดูก็รู้สึกว่า feedback ก็ใช้ได้นะฮะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าคนไหนเหมาะกับแบบไหน ซึ่งตรงนี้ในเชิงลึกเนี่ยถ้าเป็นหมอตรวจเนี่ยหมอก็อาจจะพยายามที่จะมีข้อมูลบางอย่างที่จะประเมินได้จากการตรวจนะฮะแต่โดยคนทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะครับ
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well